สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาทำหมูทอดในกระทะกันนะคะ ปิ้งหมูหรือว่าย่างหมูนั่นเองค่ะ ในกระทะหอมๆค่ะ แล้วเราก็จะพาเอาหมูนี้ไปโรยน้ำจิ้มของราดน้ำจิ้มของยากินิกุนะคะ ก็จะเป็นเมนูอาหารของเราวันนี้ค่ะ น่ากินไหมคะ นุ่มมากค่ะ ราดซอสลงไปค่ะ น้ำจิ้มยากินิกุนะคะ แล้วก็จะเป็นเมนูขนมจีนน้ำยาค่ะ ผักสดๆจากสวนเลยค่ะ มาค่ะ ใครหิวแล้วมากินด้วยกัน แคบหมูก็มีเด้อ แม่กำลังทำกับข้าวอยู่ หันมาอีกที อ้าว คู่เหมือนเขานอนคู่กันหลับสบายเลย เสียงโอ้โหกรนสนั่นเลย แต่แม่อยู่ในครัวไม่ได้ยิน พอออกมาโอ้โห ทำไมจะสบายขนาดนี้ลูกแม่ แยกออกไหม สีไหนเป็นสีไหน สีรวมกันไปหมดเลย